คอมเมนต์ว่า ออกมาห้องเพลงข้าวเดียว จะเป็นใส่ลายผมเนาะ ห้องเพลงข้าวเดียวไหนคนหนึ่งจนว่ายางตายสิออก ช่วงคอนเสิร์ตออกร้อง เง่าเก่าเพลง เริ่มจากรักน้องพร อ่าจนถึงคู่ครองก็ช่วงนี้ก็หกเพลงแล้วแล้วก็ไปต่อเมดเล่แถมอีกสามเพลง เป็นเก่าเพลง จำมือให้รางวัลได้แต่อาจสิบ่ได้ถ่ายรูปด้วยครับจะไม่ได้เซลฟี่แต่ว่าพอร้องเพลงจบนะฮะในช่วงที่ช่วงศิลปินอื่นออกมาร้องผมจะยืนอยู่ตรงนั้นอยู่ให้ทุกคนเอาโทรศัพท์มาเลยอยากถ่ายรูปอยากเซลฟี่หน้าเวทีคือตอนนั้นถ่ายแล้วสะดวกนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะให้ทุกคนถ่ายได้ทุกคนเลยนะครับ หรือขันบอกคักมาถ่ายหลังเวทีก็ได้ เดือนนี้ไม่มีเมาเมาแล้วครับมีครับผม ตอนนี้อยู่วัดจุกกระเชอครับ เจอรอยยิ้มหน้าห้านก็ได้ดอก <laughs> หลังห้านนะสิติงติงในจักน้อยแต่ว่าก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ บางมือบางมือ ช่วงนี้ยิ่งแบบซ้อมสคริปต์ใหม่นะฮะกว่ามันสิเป็นการซ้อมได้มันหลายๆส่วนเนาะพี่น้อง ต้องนักดนตรี เชียร์หางเครื่องเชียร์ นักร้องในแต่ละมือให้เขาเข้าใจตรงกัน มันไม่มีอะไรที่เราสามารถ กำหนดหรือ อ่าแจ้งหรือ สั่งงานได้ครั้งเดียวหรอกทุกอย่างมันต้องกำชับเอาเดียวกันครับผมเพิ่นกับเฮ็ดคักคือกันกับผมนี่แหละแต่ว่าอันนี้คือเพราะถ้าเพิ่นเป็นรุ่นใหญ่เป็นรุ่นครูบาอาจารย์แล้วนะฮะ เพิ่นก็ให้หน้าที่ของน้องๆลูกๆหลานๆคนรุ่นใหม่เพิ่นก็ก็ยังออกปรากฏโตอยู่ร้องเพลง เพลงสองเพลงต่อคืนนะแต่ว่าขันย้อนกลับขึ้นไปสมัยตะกี้รุ่นเล่าเข้าเดียวกันกับผมเพิ่นก็เฮ็ดคักคือกัน นะฮะอันนี้ผมก็ว่ามันผมเฮ็ดคักนี่ผมออกดูดู ผมมันย่านคนเบื่อบางหม่องเพิ่นก็ว่า บางคอมเมนต์เนาะมันก็แนวมันหลายคนหลายอย่างนั่นมาละฮะ เพิ่นก็ว่ายี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เจอกันที่อำเภอยางชุมน้อยนะคะครับผม เอ่อบางคนมันก็ว่าอันคือบ่มอบหน้าที่ให้เด็กหน่อยเลี้ยงเสีย เออมันก็หลายอย่าง ก็จักสิเอาใจไผเนาะ มื่นสคริปต์ใหม่เด้อครับอยู่กินซาลังสีมาหลายๆเด้อมาส่งถ่ายก่อนสิขึ้นอีสานเนี่ยบ่ท่านขึ้นอีสานจบเจือดอกวันที่สามอยู่กินซาลังสิตฟิวเจอร์ปาลังสิตแล้ววันที่สี่ไปลพบุรีครับมีคุณแอนอรดีพร้อม